ไผสิบ้านั่งฟังคนจ่มอยู่วะ ขึ้นไปหลิ้นเมืองมนุษย์ดีกว่า
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ການສະແດງຈໍລະເຂ້ ເປີດດ້ວຍການໂຊອັນດັບທີ 1 ຂໍຕັ້ງຊື່ທ່ານີ້ວ່າ ສາລະວັນອົມຫົວ ສ່ວນທ່ານີ້ຄື ສາລະວັນພົ່ນໄຟ ສ່ວນທ່າສຸດທ້າຍ ສາລະວັນແສກກາງ. ກູວ່າແຂ້ພວກນັ້ນຕ້ອງເປັນຂອງປອມແທ້ໆລະ. ບາງທີມັນອາດຈະເປັນແຂ້ທີ່ເຂົາສອນມາດີກໍໄດ້ມັ້ງ. ການສະແດງໄດ້ຈົບລົງແລ້ວ. ຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຊົມ. ເນື້ອຈໍລະເຂ້ຍ່າງສະໝຸນໄພພ້ອມເສີບແລ້ວ. ຊັ້ນກູເອົາປີ້ງແຂ້ຊຸດໜຶ່ງ. ກູວ່າມັນຕ້ອງແຊບກວ່າຊີ້ນໝາແທ້ໆລະ. ມື້ນີ້ມີກະເປົາແບຣນເນມເຂົ້າມາໃໝ່ ເປັນກະເປົາໜັງແຂ້ແທ້ຈາກຟາມແສນສຸກເລີຍນະ. ລູກຄ້າຕ້ອງການຮັບກະເປົາໜ່ວຍໃດນໍ?
ເອົາທຸກໜ່ວຍທີ່ເປັນໜັງແຂ້.
ມຶງເປັນໃຜວະເນຍ?
ຂໍຕັ້ງຊື່ທ່ານີ້ວ່າ ສາລະວັນຟາດຫາງ.
ລູກຄ້າຕ້ອງການເນື້ອແຂ້ອົບສະໝຸນໄພຈັກກ່ອງເນາະ?
ເອົາເນື້ອຄົນອົບສະໝຸນໄພໜຶ່ງກ່ອງ.
ເຮີໆ ລູກຄ້ານີ້ກະຕະຫຼົກເນາະ. ໃຜກັນມັນຊິໄປຂາຍເນື້ອຄົນ? ຢູ່ນີ້ຂ້ອຍຂາຍແຕ່ເນື້ອແຂ້ໂອ້ຍ. ຫົວໃຈກູ.
ເນື້ອນຸດອົບສະໝຸນໄພນີ້ກະຫອມຫວານເໝືອນກັນນະເນຍ.
ເຮີ້ຍ ບັກໂຈນ ນີ້ມຶງຊິມາປຸ້ນກະເປົາໜັງແຂ້ກູບໍ?
<laughs> ຂໍໂທດເດີ້ທ່ານແມ່ຍິງ, ກະເປົາທີ່ກູຢາກໄດ້ນັ້ນກໍຄື ກະເປົາໜັງໜ້າຄົນຕ່າງຫາກ. ວ້າວ ກະເປົາໜັງໜ້າຄົນເນຍ ເກໄກສະໄລເດີເບົາໆເລີຍ. ເກີດເຫດຄາດຕະກຳສາມສົບໃນຄືນດຽວ, ດັ່ງນັ້ນທາງຕຳຫຼວດຂອງເຮົາຕ້ອງຄີ່ຄາຍຄະດີໃຫ້ໄວທີ່ສຸດ.
ເຈົ້າເວົ້າຈົບຫຼືຍັງຜູ້ກອງ? ຕອນນີ້ທີມຂອງເຮົາຂາດແທ່ງ.
ໂອເຄ ຖ້າກູແປັບໜຶ່ງ. ເຮີ້ຍ ແຄຣີ ປ້ອງກັນເລນເທິງທີ. ບັກເມດ ນີ້ປ້ອມເຮົາຊິແຕກແລ້ວ, ປານໃດມຶງຊິອອກຕັດເລືອດ?
ກູຊິໃຊ້ວິທີທາງໃດຫວາ ຈັ່ງຊິຈັບຈໍລະເຂ້ໄດ້ນີ້?
ໃຊ້ແຫບໍ່ລູກພີ່?
ແຫຄືຊິຈັບໄດ້ແຕ່ຂີ້ມັນນັ້ນລະກູວ່າ.
ຊັ້ນໃຊ້ເບັດຕົກມັນຂຶ້ນມາບໍ?
ກູຄິດເບິ່ງດີໆແລ້ວ ໂຕແຂ້ມັນຄືຊິບໍ່ຄືກະປອມກັບໂຕເຫ້ຍທີ່ກູເຄີຍຈັບ. ເບັດຄືຊິຂາດກ່ອນທີ່ເຮົາຈະດຶງມັນຂຶ້ນມາໄດ້.
ຄັນຊັ້ນກະໃຊ້ M16 ຈັດການມັນເລີຍ, ຕາມດ້ວຍໝາກຂຽບອີກຈັກສອງສາມໝາກ.
ເອີ ແບບນັ້ນຕາຍແນ່ນອນ, ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ເທ່ເດ້ວ່າ, ຫາວິທີໃໝ່ດີກວ່າ.
ຊັ້ນເອົາວິທີນີ້ບໍ່ລູກພີ່?
ວິທີໃດຂອງມຶງຫວາ ບັກຜີນ້ອຍ?
ฮิฮิไผกันวะมันกล้ามารบกวนการพักผ่อนของกู ขอโทษเด้อบักกำพร้าบักผีน้อย พอดีตีนของกูมันดีดแฮงไปหน่อยนึง
เฮ้ยถืกทับสะแบนเลยกู
ว่าแต่พวกมึงมาหากูนี่มีหยังให้กูซอยอีกล่ะพวกกูอยากจับจระเข้หือจับจระเข้
คือว่าพวกข่อยนั่นไปหับจอบไว้นะแต่บ่ฮู้ว่าสิจับจระเข้แนวใดข่อยก็เลยจะมาขอเครื่องมือจากเจ้านี่ละ
จับจระเข้กูคือสิบ่ถนัดปานใด อ้าวจบข่าวแต่กูพอฮู้หมอจระเข้เก่งๆอยู่
ไผๆแนะนำให้กำพร้าแน่
ไปตามแผนที่นี้แล้วมึงจะพบกับหมอจระเข้ที่เก่งที่สุดในโลกได้แผนที่แล้วก็ออกไปจากเฮือนกูซะ
ในแผนที่บอกว่าพวกเฮาต้องข้ามหน้าผาไร้พลังนี่ไป
โอ้ยหน้าผานี่จำกัดพลังของผีน้อยไปหมดเลยเบิ่งนี่ตี้แหงสิตดก็ยังบ่มีแล้ว
เดี๋ยวกูสิข้ามหน้าผาไปก่อนส่วนมึงตามหลังมาแล้วกัน
โอ้ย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  อ้าวตกลงไปในเหวซ้ำ
เฮ้ยบักผีน้อยซอยกูที
บ่ต้องห่วงลูกพี่ถึงผีน้อยสิบ่มีพลังแต่ผีน้อยก็จะช่วยลูกพี่เอง โอเคลูกพี่ผีน้อยมาซอยแล้ว
เฮ้ยมึงบ้าบ่ที่โดดลงมาแล้วพวกเฮาสิขึ้นไปได้แนวใด
เรื่องนั้นผีน้อยลืมคิดไป เฮ้ยช่วยแล้วลูกพี่พวกเฮาตกมาอยู่ในหนองจระเข้
ต้องการความช่วยเหลืออยู่แม่นบ่ไอ้พวกลูกกระจอก เฮ้ยตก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  ฮ่าฮ่าฮ่าชิว โอ้ยตกน้ำจนเป็นหวัดเลยกู
ว่าแต่เจ้าเป็นไผกันนี่
เฮ้กูก็คือไก่ทอง
ไก่ทองหมอจระเข้ในตำนานนั่นได
กูนี่แหละ
โอ้ยเบิ่งแนวใดกับพ่อค้าขายหมูคักๆละนี่
เมื่อก่อนกูก็เป็นหมอจระเข้ที่เก่งกาจ มุมแดงพร้อมมุมฟ้าพร้อมชกได้ มึงเตรียมตัวตายได้เลยบักสารวัน จระเข้ย่างสมุนไพรนี่ก็เป็นตะกินอีหลีเนาะ เรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้แหละเฮ้ยพวกเวนตั้งใจฟังกูแน่เรื่องของเจ้ามันก็ดังอยู่ดอก
ดังในอดีตนะ
หา สิ่งที่พวกข่อยต้องการในตอนนี้ก็คือหมอจระเข้ที่เก่งๆ
บ่แม่นพ่อค้าขายหมูแบบนี้
ถึงกูสิเป็นหมอจระเข้ที่หมดอายุการนำใช้แต่กูก็ยังมีวิธีจับจระเข้อยู่แบบใด
ว้าวน้ำในแม่น้ำนี่มันช่างเย็นชื่นใจซะเหลือเกิน
เฮ้ยลูกสาวขึ้นมาเดี๋ยวนี้ในแม่น้ำมีจระเข้
จระเข้มันบ่กินคนงามดอกพ่อ
เฮ้ยลูกกูถืกแขกินแล้วอีบ่ฟังคำเตือนของป้าย
ฮัลโหล191ลูกของข่อยถูกจระเข้กินโอเคเดี๋ยวตำรวจพวกเฮาจะไปภายใน5 นาทีงานเข้าพวกเฮาแล้วจ้าดังนั้นแล้วก็พวกเฮาต้องตีป้อมให้แตกภายใน5 นาที ฮ่าฮ่ามื้อนี้ได้สาวสวยลงมาเมืองบาดาลอีกโว้ย
น้องแหล่พร้อมที่จะเป็นเมียของไอ้จระเข้แล้ว
เฮ้ยเวรกรรม เดี๋ยวไก่ทองสิสอนให้พวกเจ้าแข็งแกร่งถ้าอย่างนั้นแล้วก็พันพื้นซะ
นี่มันเกี่ยวกับการฝึกความแข็งแกร่งแนวใดวะ
นี่มันคือแรงงานทาสสัสๆเลย
นี่มันบ่แม่นแรงงานทาสแต่มันคือโคตรทาสเลยแหละ
น่ะเด้กูว่าละ
ฉันกำพร้าก็สิบ่ขอเป็นแรงงานทาสอีกต่อไป
เดี๋ยวก่อนไอ้สองการฝึกมันสิเริ่มหลังจากนี้ต่างหาก
หลังจากหยัง
หลังจากที่มึงขนฟืนกลับเฮือน
สุดท้ายก็แรงงานทาสคือเก่าเฮ้ยนี่ผัวสิเอาอีนาแป้นี่มาเป็นเมียน้อยติ
มึงสิสิงกูแล้วอีปอบนี่หยุดเลยบักสารวน
เฮ้ยสารวนลูกชายของสารวัน
ฮู้แล้วก็อย่าด่าพ่อกูเด้อนี่มึงอยากสิมีชะตากรรมเดียวกับพ่อของมึงตี
แน่เสื้อพ่อมันแห้ง
โอ้ยรำคาญโว้ย
ผัวขา
แล้วปูสิสนยังล่ะหรือว่าปูอยากจะได้เมียเป็นมนุษย์อีกคนมึงก็น่าจะหามาเพื่อกูในจักคน
อ้าวปู
อุ้ยปูลืมตัวสิ่งที่กูอยากจะให้มึงเฮ็ดก็คืออยู่ในศีลกินในธรรมหมู่แขกของพวกเฮาจะได้สบายโอ้ยเว้าหลายว่าปูโอ้ยกูยังเว้าบ่จบเลย
ปู บักผัว
มึงก็น่ารำคาญคือกัน
ผัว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 
ไปไกลๆส้นตีนกู โอ้มจระเข้จงขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาจนได้เนาะบักแค่ผีข่าวนี้ละ เฮ้ยแม้แต่หมอผียังเอาแค่ตัวนี้บ่ลงเลย ถึงลูกตะกัวเข้าไปขนาดนี้รอดก็ปาฏิหาริย์แล้วละเป็นจังไดท่านตำรวจแค่ตัวนั้นตายแล้วบ่บ่ต้องเป็นห่วงพ่อบ้านแค่ตัวนั้น
มันยังบ่ตาย
หาหมายความว่าจังไดยังบ่ตาย นี่คงจะเป็นวาระสุดท้ายของกูแล้วสินะ โอ้ยตายแล้วตำรวจ
ต้องการความช่วยเหลืออยู่แม่นบ่พ่อบ้าน
อ้าวพวกมึงหายไปซะตั้งโดนกูละคิดว่าพวกมึงตายแล้วสะดอก
พวกข่อยไปฝึกวิชามา
แรงงานทาสชัดๆ
แล้วบักอ้วนนี่แม่นไผล่ะกูก็คือไก่ทองฮู้ไผว่าไก่ทองนี่วะกับหมอแค่ในตำนานนะเด้ มันสิแม่นไผก็สร้างท้อแต่ตอนนี้พวกมึงไปซอยลูกกูได้บ่เฮ้บ่ต้องเป็นห่วงพ่อบ้านเรื่องแค่นี้เองกำพร้าจัดการที
โอ้ยกูก็คิดว่าสิจัดการเองซะดอก
กูปลดเกษียณแล้ว ฝากมึงจัดการต่อเลยแล้วกัน
แล้วนี่มันแม่นอีหยังล่ะ
นี่ก็คืออาวุธที่กูใช้จัดการจระเข้
ไปกันเถอะบักผีน้อย
จัดไปเลยลูกพี่
เอาเทียนนี่เปิดหน้าน้ำลงไปเมืองบาดาลเลย
โอ้โห แค่ไต้เทียนหน้าน้ำก็เปิดออกเลย
โอ้ย ภูมิใจในตัวลูกศิษย์กูเหลือเกิน มึงบ่ได้สอนหยังกู นั่นเด้บักผีน้อย พวกเฮามาฮอดทางเข้าเมืองบาดาลแล้ว
ไปกันต่อเลยลูกพี่
เฮ้ย มีคนบุกรุกเมืองกู สงสัยการหยุดหายใจคงเป็นการพักผ่อนชั่วคราวของพวกมัน
ในที่สุดพวกเฮาก็เข้ามาในเมืองบาดาลได้
ผีน้อยพร้อมจัดการแค่ผีแล้ว
พวกมึงที่มาจัดการกูบ่ โอ้ย กูยังเว้าบ่จบเลย
บ่มาจัดการมึง แล้วสิให้มาจัดการขี้เกียจตัวใดวะ
คันซั้นก็เข้ามาเลย
โอ้ย ตีกันแล้วตอนไหนก็บอกผีน้อยแหน่เด้อ
ท่าฟาดเตาไฟ ตามด้วยท่าซักผ้า ปิดท้ายด้วยท่าฟันฟืน จบงานแล้วโว้ย บักผีน้อย
บ่ต้องถึงมือผีน้อยเลยเนาะ อ้าว สารวนตายแล้ว ซั้นหาผัวใหม่ดีกว่ากู ผัว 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 ผัว